ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เมื่อกี้ผมนั่งดูยูไลท์ก็เจอภาพประหลาดนะครับ เป็นภาพมังกรนะครับ ที่ตอนนี้กำลังแชร์กันสนั่นโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ เชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีการออกข่าวอย่างแน่นอนนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เวลาเราเจอภาพอะไรที่มันแปลกๆแบบเนี้ย แล้วเราอยากหาความจริงนะครับ มี skill skill หนึ่งง่ายๆ คือ skill Google ค้นรูปนะครับ Google สามารถค้นรูปภาพนะครับ นี่พิมพ์คำว่าค้นรูปนะครับ แล้วเราสามารถอัปโหลดรูปภาพที่เราอยากรู้ว่าเฮ้ยที่มาของภาพเนี่ยมันอยู่ที่ไหน นี่เลยครับ กดค้นเข้าไปนี่เราจะเจอเลยครับว่ามันเคยมีอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตมานานแล้วนะครับ เป็นภาพที่เอ่อเป็นการทำขึ้นมานั่นเองนะครับ นี่อ่ะลองเข้าไปดูนะครับ เราก็จะได้รู้ความจริงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ โหเจ๊คนนั้นก็เขียนซะแบบเวอร์วังเลยนะครับ บอกว่า เอ่อเจ้าของบ้านนับถือเจ้าแม่กวนอิมให้ให้เจ้าหน้าที่มาฉีดยาไว้แล้วอะไรนู่นนี่นะครับ เท่าที่ผมได้อ่าน ผมก็เฮ้ยจริงเหรอวะ ตอนแรกไอ้เราก็แบบเออมันเนียนดีเนาะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ครับ จะได้ไม่โดนหลอกเวลาใครแชร์อะไรมาก่อนที่เราจะแชร์อะไรไปครับ ขอบคุณมากเลย สวัสดีครับ